ถ้าเราพูดถึง MSGtexmed นะคะหรือถ้าเราพูดถึงคำว่าชุดบุคลากรทางการแพทย์นะคะวันนี้นะคะ MSG เรามี service อะไรบ้าง มีสินค้าอะไรบ้าง บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นแค่ชุดเหมือนที่คุณชมใส่อยู่หรือเปล่านะคะหรือว่ามีอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งวันนี้ในยุคปัจจุบันนี้นะคะธุรกิจความงาม เป็นคลินิกต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ สามารถใช้บริการของ MSG ได้ไหมนะคะอยากถามคุณเล็กนะคะ Lady เล็กของเราช่วยแนะนำหน่อยว่าตอนนี้ MSG ในตอนนี้มีบริการสินค้าอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ทางบริษัท MSG นะคะ หลักๆนะคะ หมวดก็มีอยู่ 4 หมวดต่างๆด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นชุดกลาวนะคะ ประเภทชุดกลาวชุดคลุมคุณหมอต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับ คลินิกเสริมความงามเป็นอันนี้ก็จะเป็นคลินิกทันตกรรมต่างๆนะคะ อันนี้คือในหมวดแรก ส่วนหมวดที่2นะคะ ก็จะเป็นชุดสครับ หรือที่เรียกว่าชุดทางการแพทย์ที่เป็นชุด เสื้อกางเกงต่างๆนะคะ ที่เป็นวอร์ดตามวอร์ดตามสีต่างๆ ตัวนี้ค่ะ ก็เป็นหมวดที่2ของเราที่เรา ของบริษัท MSG นะคะ ส่วนหมวดที่3นะคะ ก็จะเป็นหมวดของชุดคนไข้ ชุดผู้ป่วยนะคะ แล้วก็หมวดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหมวดของ ชุดเกี่ยวกับห้องผ่าตัด อย่างห้องผ่าตัดไม่ใช่แค่เป็นชุดอย่างเดียวนะคะ
ว้าว ชุดห้องผ่าตัด
ก็จะเป็น ผ้าที่ใช้สำหรับห้องผ่าตัดต่างๆนะคะ ผ้าคลุมอย่างตัวห้องผ่าตัดเองเนี่ย รู้เลยว่า ไม่ค่อยมีใครที่อยากจะมาทำตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นงานที่ยากมาก เป็นงานที่ละเอียดมาก ต้องอาศัยความละเอียดมากๆ เพราะว่างานของห้องผ่าตัดเนี่ยถือเป็นไฮไลท์เลย คือถ้าผิดไปนิดนึงก็ไม่สามารถที่จะใช้กับ ทางการแพทย์ได้
อืม
ไม่สามารถที่จะใช้กับผู้ป่วยได้ อย่างเช่นเจาะผิดไปนิดนึงก็ใช้ไม่ได้เราโดนตีคืนหมดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างที่เล็กบอกว่าด้วยประสบการณ์ 20 ปีที่ทำมานะคะ เราก็จะชำนาญตรงค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ผ้าหมวดสุดท้ายก็คือผ้าทั้งหมดที่ใช้ในโรงพยาบาลทุกชนิดนะคะ เครื่องนอนต่าง
ผ้าที่ใช้ในโรงพยาบาลทุกชนิด
ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
ลองผิดลอ้งถูกมาเยอะมากค่ะ ตั้งแต่ 20 ปีมานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรา มีความชำนาญในการทำค่ะเกี่ยวกับ้
ใช่ใช่ โอ สรุปนะคะก็คือว่า
โรงพยาบาล
MSG นะคะมีชุดหมอชุดพยาบาลชุดคนไข้แล้วก็ชุดผู้ป่วยนะคะรวมถึงงานห้องผ่าตัดด้วยนะคะ
ห้องผ่าตัด